อร่อยมากอ่ะ คุณผู้ชมอร่อยมากนะกะทิก็อร่อยมาก Good. เดี๋ยวเจียบ สวิตเดอร์เจียบอร่อยมากค่ะ ข้าวเหนียวอ่ะเหนียวหนึบเลยอ่ะอร่อยบางที่กินแล้วมันไม่สุกแข็งๆไงอันนี้เหนียว อืม ชื่อจ้าพ่อน้ำคุณผู้ชม แม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ละร้านมีแต่แม่ค้าสวยๆ โอ้ยนี่ก็สวย ขายอะไร อ๋อ ไอศกรีมอโยธยาค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เอาได้เลยลูก สวยจัง
ติดร้านมาน่ะไม่ได้ตอบพี่คนเดียวด้วย สวยมากค่ะ ขอบคุณ
รวยๆนะคะ
ถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ฮะได้จะลูกมาเลยลูก มาเลยพี่มาเลยมาเลย มาเลยค่ะพี่มาเลยค่ะ โชคดีนะคะพี่รวยๆค่ะพี่
หนึ่งสองสาม อีกรูป ขอบคุณ
โชคดีนะคะรวยๆนะคะ ได้ค่ะโอ้ยสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนางฟ้านี่โตขึ้นเป็นประกวดนางงามนะสวย โชคดีนะคะรวยๆนะคะหล่อมากเป็นพระเอกนะซุปตาระดับประเทศนะลูก โชคดีนะพี่รวยๆจ้ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรา
โชคดีนะคะรวยๆนะคะพี่
ครับ
โชคดีรวยๆค่ะพี่ โชคดีนะคะพี่รวยๆ
ขอบคุณครับ